เฮ้ยมีต้นอันนี้รูปทรงเหมือน รูปทรงเหมือนแบบนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีมากๆครับผมวันนี้วันหยุดไม่ใช่วันหยุดอย่างเป็นทางการแต่ว่าผมหยุดนะเพราะผมเป็นแบบหวัดหวัดนะหวัดหวัด เอ้าเธอเป็นอะไรอะ เธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรฮะไอ้น้องเดี๋ยวนี้จะไปซื้อต้นไม้กันนะครับซื้อมาเข้าโรงเรือนที่เคยปลูกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมที่เคยปลูกอ่ะที่เคยสร้างที่เคยประกอบที่เคยประกอบแล้วกันที่เคยประกอบไปคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกสรรหาน้องๆเข้ามาอยู่ในบ้านของเรากันนะครับผมเราจะซื้อแบบไหนบ้างวันนี้
วันนี้ก็จะเป็นแคนตัส
แคนตัส
แคนตัส
คาสตัส
แคนตัส
บองเพชร
เออนั่นแหละ
บองเพชร
เออนั่นแหละก็ใช่ลูกกระบองเพชร
ก็บองเพชรอ่ะแต่ไม่ได้เอาตัวนี้ไปนะเพราะมันร้อนมากวันนี้เดี๋ยวไม่สบายอีก
พอเปอร์ก็เป็นหวัดเหมือนกันเราสามคนเป็นหวัดยกกำลังสาม
ใช่ ใช่เป็นซุปเปอร์หวัดนะครับน้องๆน้องๆอะไรไม่เกิด ก็เดี๋ยวจะไปซื้อที่ตลาดคลองเจ็ดกันนะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ohana นี่ซื้อต้นไม้ที่คลองเจ็ดกันแบบทุกคลิปทุกไอ้นี่เลยนะของชาวชาวohana เราเนี่ย
แต่วันนี้เราอาจจะเลยไปคลองสิบเอ็ดด้วยไง
โอ้ยไกลดิคลองเจ็ดพอแล้ว
<laughs> แต่ว่ากระบองเพชรที่คลองสิบเอ็ดมันสวย
ใช่แต่ว่าขี้เกียจไปมันไกล
เอองั้น
นะขี้เกียจไปเนาะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมเดี๋ยวเอาเปอร์ไว้บ้าน
ไปเลยใช่เดี๋ยวเปิดป่วยเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปออกไปดูโรงเรือนคร่าวๆก่อนอัปเดตก่อนจากคลิปที่แล้วนะว่าวางไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีช่วยให้ทุกคนตั้งชื่อต้นกระบองเพชรด้วยนี่
ใช่ตั้ง
มีกี่สิบต้นวะเนี่ย
โหเยอะพอมีแบบตัวเบบีด้วย
ใช่เดี๋ยวจะให้ตั้งแล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ
เขาตามกล้องนี่ว่ะ
เดี๋ยวเราจะเอ้ยตามกล่องดีว่ะเดี๋ยวเราจะปักชื่อไว้กับโน้ต Post-it นะไว้ว่าเป็นชื่อของใครเดี๋ยวเดี๋ยวมีหลายต้นอยู่ช่วยกันคิดช่วยกันแล้วเลยตอนท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราขอไปซื้อเพิ่มก่อนเพราะตอนนี้จากที่เอามาจากรอบที่แล้วเนาะตายไปเยอะก็เหลืออยู่เท่านี้เดี๋ยวจะไปอัปเดตก่อน
เพราะตอนนั้น บายบายเลยไม่
บ๊ายบายใครไม่ได้ไปไหนเลยไปไหน
ไม่ได้ไปไหนรีบจัง
ไม่ได้ไปไหนไปเดี๋ยวไปอัปเดตก่อนว่าตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันเลยนะจ๊ะไปเนาะเราก็มาอัปเดตโรงเรือนตอนแรกว่าเรามาประกอบตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้ย้ายไปอยู่หลังบ้านแล้วบอกเลยเดียวว่าเข้ามาพอดีเป๊ะเลย นี่นะฮะใหญ่โตใหญ่โต ป๊าบ ผู้เหลือรอดจากที่แบบเอาไว้กลางแดดแล้วฝนตกมันก็เน่าตายไปนะนี่คือผู้เหลือรอดตัวนี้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 ถือว่าเยอะอยู่นะฮะก็มีน้องๆบอลทั้งหลายเราหลายเราร้ายนี่ผมชอบต้นนี้สุดเลย มันชื่อว่าหน้ากากฟาโรห์นี่เฮ้ยมีต้นอันนี้รูปทรงเหมือน รูปทรงเหมือนแบบ นั่นเออนั่นแหละรูปทรงเหมือนนั้นนั่นแหละไม่บอกแล้วกันทุกคนน่าจะรู้อยู่นี่นะ <laughs> ก็มีประมาณนี้น้อยมากเพราะว่าตายไปหมดแล้วถ้ายังไม่ตายนะ มันจะเต็มมันจะเต็มฝั่งนี้เลยเต็มฝั่งนี้เลยแต่ว่า เพิ่งได้ที่อยู่ไงแต่ตอนนี้ก็ว่างอยู่นะข้างๆว่างอยู่เยอะเลย แต่เราจะเอาแค่ไม่กี่ต้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเยอะไปแล้วมันจะ ดูแลกันไม่ทันนะฮะเราจะเอาแค่ต้นที่สวยๆแล้วก็เอามาเพาะเองนะครับผมมาเพาะเป็นใส่กระถางเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มไปซื้อต้นไม้ที่คลองเจ็ดเลยดีกว่า ดูไอเปอร์น่าสงสารมากไม่ได้ไป เป้ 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 คือ
ดูโฆษณาอยู่
ทำอะไร ดูทีวีเหรอ
เขาไม่ยอมให้วาง
ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกบ้านหนึ่งนะครับบ้านที่จอดรถของผมนะครับผมตอนนี้ก็เฮ้ย อันนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ฮาร์เลย์มานานนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาชาร์จแบตกันก่อนใครมีรถฮาร์เลย์นะฮะอย่าลืมเลยนะครับผมชาร์จแบตเอาไว้นะถ้าไม่ได้ใช้นานๆนี่ตัวชาร์จของ ของที่ฮาร์เลย์ให้มานะครับผมก็ไปชาร์จกันเพราะว่าถ้าไม่ชาร์จเนี่ยแบตมันเสื่อมนะเว้ยเสื่อมเสร็จปุ๊บเปลี่ยนลูกเราแบบว่าหกเจ็ดพันเลยนะไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นชาร์จแบตไปด้วยนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้นะ นี่มา เราทำนี่ไว้ครับเป็นของรถปีใหม่จะมีตัวชาร์จอยู่เราสามารถดึงออกมาแล้วก็ชาร์จกับสายชาร์จได้เลย
อืม
มันจะทำให้เราถนอมแบตด้วยแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยแต่มันใช้เวลานานนะกว่าจะชาร์จเสร็จแล้วก็มาข้ามคืนอะไรอย่างนี้ควรจะเสียบทิ้งไว้ถ้าไม่ได้ใช้นานนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้มาอาทิตย์นึงละก็ต้องเสียบซะหน่อย ไปโอเคเรียบร้อยไปซื้อต้นไม้กัน ไปครับตอนนี้เราก็เดินทางกำลังไปกันที่คลองเจ็ดแล้วนะครับผมเราได้มีแฟนคลับให้นะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้แฟนที่ขับเหรอจ๊ะ เป็นแฟนที่ฟังเหรอจ๊ะน้อง ไปแกล้งแล้วขับรถอยู่เดี๋ยวอันตรายนะครับผมให้ขับให้เพราะว่าผมกินยาแก้แพ้ไปแล้วกลัวจะแบบว่าเมาง่วงอะไรอย่างนี้นะฮะ จริงๆวันนี้เป็นวันที่โอน่าถ่ายงานนะแต่ว่าผมหยุดเพราะว่าเป็นแบบจมูกตันเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นโควิดหรอกแต่ถ้าเราไปทำงานน่ะเราก็อาจจะแบบไปติดหวัดเพื่อนทำให้เพื่อนภูมิตกนะฮะก็เลยไม่ไปดีกว่า
หวัดไปติดเพื่อน
ใช่เอาหวัดไปติดเพื่อนนะ และจะเพื่อนจะทำให้เพื่อนภูมิตก
ไปติดหวัด
เออเบอร์เบอร์กินยาเยอะช่วงนี้ก็ถึงจะไม่ได้เป็นโควิดแต่ถ้าภูมิตกนะแล้วแบบว่าเราพาเพื่อนไปภูมิตกแล้วเพื่อนไปที่อื่นที่แบบว่าเสี่ยงอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นโควิดได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งเหตุผลเหมือนกันถ้าถ้าใครไม่สบายก็ให้ลางานซะเดี๋ยวจะไปติดเพื่อนร่วมงานให้เพื่อนร่วมงานภูมิตกนะจ๊ะซื้อแค่ต้นกระบองเพชรนะวันนี้เราจะไม่ซื้อบอนนะใช่ไหมหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ก็ซื้อ
ชอบเลยเธอ
ซื้อแค่กระบองเพชรแหละพอแล้วนะเพราะว่าเอาจริงกระบองเพชรเป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากนะบางคนอาจจะคิดว่ามันตากแดดอย่างเดียวแล้วก็อยู่ได้เลยก็ก็มีบางพันธุ์ที่ทำอย่างนั้นได้แต่ว่าพันธุ์ส่วนใหญ่ที่มันสวยๆมันต้องใช้การดูแลแบบว่าพอสมควรใช่ไหม อยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะรดน้ำที่มันเหมาะไม่ใช่แบบว่าปล่อยแห้งเลยหรือว่ารดน้ำฉ่ำเกินนะครับผมแล้วก็ในการตัดต่อกิ่งอ่ะมันง่ายมากเลยถ้ามันขึ้นมาหลายต้นนะแล้วก็เด็ดมันลงปักลงดินมันก็จะแบบว่าเกิดเลย ใช่ไหม
ใช่ รากมันจะงอกไง มันจะไอเนี่ยมันจะมีบางพันธุ์อะที่มันแตกง่ายใช่ไหม มันก็จะเป็นตุ่ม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 เล็กๆเต็มไปหมดใช่ป่ะ
อืม
เราก็เอาตุ่มอันนั้นอะมาปักใส่ดิน
เออ อืม
แล้วพอผ่านเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอะรากมันก็จะงอกแตก
เออ
ไอ้ต้นเนี้ยน่าจะอยู่นานที่สุดแหละ เพราะว่าเราไม่ค่อยดูแลมันแต่ว่าแบบว่ามันโอเคอะมันก็ยังอยู่ได้อะไม่มีเวลาดูแลอะตายไปเยอะเลยอะเสียดายมาก
ใช่ ใช่ ใช่ตายไปโอ้สิบกว่าเพราะว่าช่วงที่ชิปเปอร์เปิดเกิดใหม่ๆนั่นแหละที่แบบเราไม่ได้ดูแลต้นไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนแบบเลี้ยงปลาทองเลี้ยงต้นไม้แบบว่าสนุกสนานแต่ว่าตั้งแต่มีเปอร์ก็นั่นแหละเลี้ยงมันตัวเดียวตอนเนี้ยตัวเดียวเลยตอนเนี้ยกลายเป็นตัวดูดฝุ่นแล้วไอ้เปอร์พอคานเก่งก็เริ่มแบบว่าเอาหยิบนู่นหยิบนี่เข้าปากนะช่วงนี้คือช่วงที่ต้องดูอย่างใกล้ชิดจริงๆนะตลอดเวลาจริงๆเพราะว่าชอบดูดฝุ่นจริงนะวันนั้นนะ
ก็สนมาก
ชอบแบบว่าเห็นอะไรนิดเดียวเดี๋ยวพอมันเริ่มจับเป็นนะมันจะจับฝุ่นเข้าปากจับฝุ่นเข้าปากตลอดจับขี้ดินเข้าปากจับไอ้อะไรเรียกอะไรตรงกำแพงอะที่ปลวกสร้างเอาไว้อะ
ปวกไง
เออรังปลวกอะมันจะจับเข้าปากอะและนี่มันไม่ชอบแบบให้ใครมาโดนหน้าโดนตาด้วยเปอร์ต้องขืนใจมันให้มันเอาออกมาจากปากให้ได้นะฮะเป็นช่วงใกล้สิบเดือนที่ต้องดูแลมันอย่างใกล้ชิดจริงๆอ่า
เราจะเดินได้แล้วด้วยโอ้โห
เดินได้แล้วโหงานเข้าแล้วแม่งเยอะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดมากๆเลยดีกว่านะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปมาถึงแล้วครับผมเราจอดหน้าร้านกันเลยทีเดียวไม่ต้องไปจอดที่จอดแล้วเดินมารอแอดไปจำเป็นไหมที่ต้องแบบว่าแต่งตัวเป็นขนาดนี้มามาซื้อต้นไม้อะจำเป็นนะ
ก็ต้องจำเป็นนานๆทีปะก็แบบว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นหน้าอันสวยๆเวลาแบบใช้ครีมกันแดดบ้างอะไรบ้าง
เออ ใช้ครีมของอะไรครับเนี่ย
กันแดดของมีด้าค่ะ ขายอยู่นะคะทุกคนมันดีจริงไม่บงนะคะ
เออ เออ ตลาดของผมนะครับครีมปกป้องก็ตอนนี้โรงงานเปิดแล้วนะฮะที่นานไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าโรงงานมีคนติดโควิดนะก็เลยปิดไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูถึงแล้วนี่นี่โหตาลานตามากมีต้นยี่สิบบาทอะราคาไม่แพงนะครับอยู่ในเลนส์ที่แบบว่าซื้อได้ซื้อพอได้
อายุการใช้งานและประสิทธิภาพของสินค้าคุ้มเกินราคาขอเชิญท่านได้ซื้อหาเอาไว้ใช้กันได้เลยครับ
น้าปุ๋ยน้าปุ๋ยก็ request มาแบบว่า ให้ดูรูปมาก่อน
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานี่ครับได้ยินเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์มีความสนใจต้องการจะซื้อหาสินค้าของเราเอาไว้ใช้เชิญครับออกมาดูมาชมกันได้เลือกซื้อสินค้าที่ท่านต้องการได้ครับในรถบริการของเราโป๊ะเชะในด้านราคาคุณภาพเชื่อถือได้วันนี้ครับมีโอกาสผ่านมาบริการรับใช้ของ
อย่าลืมครับอุดหนุนกันได้นะถ้าเจอรถเขาผ่านไปผ่านมาผ่านซ้ายผ่านขวาก็อุดหนุนเขาได้นะฮะอ่ะดูต้นไม้กันนี่ไหมที่ว่าที่บ้านอยากได้
ไม่ มันเป็นไอ้นี่คุมคุม
อ๋อเป็นขนคุมเหรอก็แบบนี้ดิ ใช่ไหมอย่างเงี้ยอันนี้ขนคุม
feel อันนี้แต่ว่ายังไม่ใช่
แต่ก็ต้องใหญ่กว่านี้ไงเอาไปปักมันก็ใหญ่ นี่สามต้นร้อย อันนี้ก็สวยอันเนี้ย นี่ น่ารักอ่ะต้นไม้มันน่ารักอ่ะอันดูอันที่แบบว่าเพาะยังไงเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นต้นอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบว่าเอาเด็ดอันเนี้ยก็มาเสียบไม้มาเสียบดินได้เลยนะฮะว่าจะเกิดนะครับไปเดี๋ยวขอตัวเลือกก่อนนะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูคร่าวๆนะครับผมแต่ร้านนี้มีต้นอะไรบ้างไป ตอนนี้ก็ช็อปเรื่อยๆนะฮะอันนี้
สองพัน
เฮ้ยสองพันแต่ว่าเราได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นเลยนะคุ้มนะ
จบๆนะ อันนี้สี่พัน
สี่พันก็ได้ละหนึ่งสองโอ้แต่มีได้ดอกตรงกลางด้วยดอกนี้คือขึ้นยากมากนะใช่ไหม
ใช่
แบบปีหนึ่งขึ้นครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตอนนั้นที่ดูแลดีๆอ่ะเนี่ยขึ้นดอกอย่างเงี้ยออกดอกอย่างเงี้ยตลอดเรื่อยๆนะ
ขึ้น ใช่แต่ว่าดูแลเปิดแทน
นั่นแหละพอ ใช่
ดอกก็เลยร่วงโรยลงไปตอนนี้เราได้แล้วมั้งอุ้ยซื้อแต่อันมีดอกมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยดีอ่ะเออนี่คือมิกกี้เมา
มิกกี้เมา
ส์
ส์นี่
เดี๋ยวคนตั้งชื่อแน่ดูนะแต่คนตั้งชื่อมิกกี้เมาส์แน่
แต่เอาจริงนะพี่บองหนูว่าต้นไม้อะตอนนั้นที่หนูดูแลนะหนูจะชอบเปิดเพลงให้มันฟังด้วยนะ
ทำไม เออ
แล้วมันก็จะแบบว่าบิบานแบบเหมือนมันก็มีชีวิตอะ
ใช่ตอนนั้นคือเวลาตอนเลี้ยงอ่ะมี่เขาจะร้องเพลงให้ฟังแล้วแปลกมากต้นไม้อ่ะจากที่ตั้งอยู่ใกล้ๆตัวมันเดินออกไปข้างนอกเลยเว้ยมันค่อยๆเดินค่อยๆเดินออกไป <laughs> รับไม่ไหวเสียง
<laughs> ลองพอเจ้า
ไปเอาไหนอีกครับ
อันนี้สวย
สวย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 
เอาปะ
สวยแล้วไอ้ไอ้ที่เป็นอันเดียวอย่างเงี้ยมันมีโอกาสจะแบบแตกหน่อป่ะ
อันนี้ไม่รู้นะไอ้พันธุ์นี้ไม่เคยเลี้ยงเลย
เออเอาดิ
ต้องเวลาหนูจะซื้อเวลาหนูจะชอบถามพี่เขาแบบ
เออ
พี่คะอันนี้เป็นยังไงยังไงไงแล้วก็เอาไปทำตามเขาคือ
เออ อ๋อเขาเรียกว่าครูภาครักจำว่างั้นเถอะ
ใช
เอ่ อเอาเดี๋ยวไปไหมสักต้นไหมอันนี้
ลังเลเดี๋ยวก่อน
อ่ะงั้นเดินดูรอบๆก่อนเดินดูกันต่อครับผมช้อปปิ้งเรื่อยๆวันนี้เอาให้แบบหมดไปเลยล้านหนึ่ง นะมาเจอต้นหนึ่งแปลกมาก เป็นเหมือนสับปะรดอะโตมาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แบบไอ้พวกแก๊งนี้ใช่ไหม
อันนี้มันดูเป็นกลมๆวะ
ไม่รู้อะ มันดูเป็นสับปะรดอะน่ารักดี
ใช่เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรวะเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนหินหรือไม่ก็แบบว่าเหมือน
นี่เหมือนหิน
อันนี้เขาเรียกกุหลาบหินใช่ไหม
เนาะ
เนี่ยกุหลาบหิน ไม่รู้ใช่ป่ะมั่วๆไปกันแหละ
ห้าสิบบาทเองสวยจัง
เอาไปสักอันไหม
เอาไหม
โตมามันจะเป็นแบบนี้นี
หรอ
่
เอาอันไหน
แล้วแต่เลยครับไปอีกหนึ่งนะฮะตอนนี้ได้มา หมดห้าต้นแล้วไปต่อเอาสักเต็มถาด
พี่คะ
ได้ซิลที่เรียบร้อยนะครับเจ็ดต้น ลดให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อกันไอ้นี่ไปด้วยกระบะแล้วก็แล้วก็อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ถาดหลุม
ถาดหลุมไปปลูกที่มีมีเมล็ดขายป่ะครับไหมฮะ
เมล็ดจะเหลือแต่แอตโต
แม่ตัวเป็นตัวยังไงครับ แบบนี้เลยป่ะครับ
ใช่แต่มันจะมีคละ คละลายคละแบบเนี้ย
อืมเอามาไม่เอาเอาเมล็ดไปไหม
เอาเมล็ดไปด้วยก็ได้
เฮ้ยเมล็ดไปปลูกด้วยซื้อเท่านี้นะซื้อไม่เยอะวันนี้ซื้อกันแค่เจ็ดต้นนะครับแต่ว่าเราจะซื้อเมล็ดไปลองปลูกด้วยนะซื้อกระบะซื้ออะไรไปอยากลองปลูกเองบ้างว่าจะ ยากไหมหรือเป็นยังไงนะครับผมซื้อไปครบซื้อถาดหลุมซื้อกระบะซื้อดินซื้อปุ๋ยครบพร้อมปลูกนะครับผมไป แล้วรอคิดเงินกันแล้วก็มาดูว่าเราได้อะไรกันไปบ้างนะครับผมไปฮะอากาศค่อนข้างร้อนนะเดี๋ยวเราไปรถเดี๋ยวมี่ไปซื้อกระถางต้นไม้ต่อใช่ไหม เดี๋ยวเราไปรถนะจ๊ะน้อง
โอเค
เชิญไปคนเดียวเลยครับ
โอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกระถางต้นไม้กันนะคะ แล้วก็จะไปดูต้นไม้แบบว่า ที่เป็นไม้ดอกสวยๆนะคะ ไปวางประดับตกแต่งในเรือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เรือนเพาะชำของเรานะคะ ทุกคน เราก็จะซื้อกระถางต้นไม้ร้านนี้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เลือกซื้อเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะชืบชืบ ชืบแล้วก็ตรงโน้นอีกสามใบนะคะ รอจ่ายเงินแล้วก็จะไปดูต้นไม้อีกนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยนะคะไป
ครับก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับผม แต่นี่เขา <laughs> หันมาดิหันมาดิ
เฮ้ยโอ้ยหน้ามาเปียกเลยอ่ะร้อนก็ดูเอานะคะทุกคนว่ามันร้อนแค่ไหน
ร้อนก็ผมก็มาแอบมันรถก่อนเลยอะแต่ว่ามีไปซื้อเพิ่มมาอีกซื้อต้นไม้อะไรมาครับเนี่ยอันนี้
ก็มีซื้อต้นนี้มาเสือคลาม
เสือคราม
นี่
มาเบิ่งดิเบิ่งดิ
เขาแบบว่าน่ารักนะ
เฮ้ยทำไมมันเหมือนพวกในเซเว่นอะไรเลย
อะไร
อะไรมาถุงก๊อบแก๊บ
อ่า
จบเลยไม่ทันกันจบแล้ว
งงเลยงงเลย
จบแล้ว วันนี้เราซื้อมาของครบนะมีอะไรบ้างอัปเดตหน่อยครับผม
ก็มีต้นยิปโซนะคะมี
นี่คือยิปโซอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าไล่อีก
แล้วก็กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม
แล้วก็แค่นั้นแล้วก็ซื้อแบบปุ๋ยที่ใส่ต้นไม้ต้นน้อยๆอะไรเงี้ย
้ ก็มีกระบองเพชรเจ็ดต้นแล้วก็กระถางต้นไม้ปุ๋ยแล้วก็เมล็ดเมล็ดต้น
กระถางต้นไม้ กระบองเพชร
กระบองเพชรทำไมพูดไม่ออกวะ
แล้วก็แล้วก็นี่ซื้อปุ๋ยที่ใส่พวกน้องบอนก็ที่เรามีอยู่ก็จะมีน้องเงินไหลด่าง
อืม อ่า
หน้ากากฟาโล
อ่า
แล้วก็มี
อะไรส้มๆมะม่วงมะม่วงมะนาวมะนาวอ่ะ
ฟักทองแตงโมชัยโยโหหิ้ว
เออ
เออ
อะไรวะมาได้ไงวะ
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็จะมีประมาณนั้น
อ่าเท่านี้แหละวันนี้ร้อนมากเรารีบกลับไปจัดแจงต้นกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะมืดเพราะตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว
ร้
ใช่แล้วไปกลับบ้านไปทำการประกอบต้นไม้กันนี่ใช้คำว่าประกอบด้วยนะ
ใช้คำว่าประกอบ
ประกอบน้องๆกันไปวิธีคนอ้วนนะครับผมเจอร้านอะไรข้างทางต้องแวะซื้อนะครับผม จัดไก่ปิ้งไปก่อน อร่อย ไก่กรอบเนาะ
อืม ขอบคุณค่ะ กินเสร็จแล้วก็ต้องทาลิปบาล์มนะจ๊ะ
เฮ้ยตายอินเฉยเลย
มันช่วยรักษาปากดำปากลอกทำให้ปากชุ่มชื้นนะพี่
ขี้โม้อ่ะ
ลองใช้สิ
อาหารรสนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะทำไปเล่นไปชอบการที่แบบว่าเราไปเที่ยวทางจังหวัดแล้วแบบว่าเราซื้อขนมซื้ออาหารด้วยบนรถแล้วแบบว่ากินกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันสนุกกับตรงเนี้ยนะเวลาเดินทางจังหวัดอ่ะแต่นี่เราไม่ได้เดินทางไปไหนเดินมาซื้อต้นไม้ ยังจะซื้อของกินขึ้นรถมากินกันอีกนะฮะไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่าเมื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเจอกันที่บ้านเลย ไม่พูดไม่ได้ครับว่าเพื่อเพื่อเป็นการไม่ พูดดิ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ
เออเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเจอกันที่บ้านเลยครับไป ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเลยนะครับผมตอนนี้แต่ว่ามีเด็กขี้แตกหนึ่งคนเหม็นมากนะครับผมก็เลยต้องมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาก่อนอุ้ยโป๊อยู่ให้ดูไม่ได้ โป๊อยู่อ่ะโป๊อยู่อ่ะให้ดูแค่นี้อ่ะ โป๊เด็กโป๊เด็กโป๊ครับก็เดี๋ยวแต่งตัวให้เพื่อนเสร็จเดี๋ยวออกไปเอาต้นไม้เข้าที่เข้าทางกันแต่อันที่เราปลูกมาเลยอะเดี๋ยวเราค่อยปลูกคนอื่นเนาะนี่เราแค่เอาต้นไม้ที่ซื้อมาให้เข้าที่เข้าทางนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันนะว่ามีมีหมายเลขไหนชื่ออะไรกันบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวแต่งตัวให้ไอเด็กเครื่องดูดฝุ่นนี้ก่อนนะครับผมไปครับผมแล้วก็มาแกะของกันในมีนี้ด้วยนี่ ของส่งมาจากแฟนคลับนะครับผมเป็นบอลนะครับจากร้านของหมื่นบอลซิ่งนี่เดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะเพจไว้ให้นะหมื่นบอลซิ่งจากตราดเลยนะส่งมาให้ตั้งสี่ต้นเนี่ยโอ้โหแกะก่อนแกะก่อนเดี๋ยวแกะก่อน มาได้มาอีกสี่ต้นนะฮะจากเพจของอ่าหมื่นบอลซิ่งนะฮะดูซิดูซิดูซิบอลซิ่งจะซิ่งจริงหรือเปล่าซิ่งไหมซิ่งไหม อืดแพ็คมาอย่างดีนะครับผมอันแรกนี่บอลอโลฮานี่บอลอโลฮาเขาเขียน
อุ้ยค่ะ
ชำรุดชำรุดไปหน่อยนึงนะฮะเอาเอาเอาเชือกมาเอาเชือกมาเชือกมาเขียนมาด้วยบอลอโลฮานี่อันต่อไปเราต้องออกมาอย่างระมัดระวังนะเพราะว่าเขาแพ็คมาให้อย่างดีปึ๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชึบอันนี้อะไร
บอนมูอิสันไล
มูอิสระ นี่
ก็คือเป็นซันไลนั่นเอง
<laughs> ไม่ใช่มันชื่อรุ่นมันอันนี้บอลเลดไอเนี่ย ปึ๊บ นี่ อันนี้บอน Black Magic Line
โอ้อันนี้นะมันจะดำเลยพี่
หรอ
ใช่
ตัวบอลมันจะดำใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวใบมันจะดำ
เส้นดำมันจะเริ่มออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลายเป็นดำทั้งต้น
เหมือนอันที่เรามี
อันนั้นของเราบอนดำเสือนี้ใช่ไหม
นี่แหละไออันเนี้ยแหละค่ะ
Black Magic Line นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณเพจของหมื่นบอนซิ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นเพจมาให้นี่ครับ ไปเลือกบอนเลือกอะไรกันได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวมาดูกระบองเพชรของเรากันวันนี้ซื้อมาเจ็ดต้นนะเอ้ยเราจะเอาต้นเก่ามาตั้งชื่อได้ไหม
เดี๋ยวไปหยิบมาให้นะ
โอเคเดี๋ยวหยิบสมาชิกเก่ามาก่อนนะฮะมาดูสมาชิกใหม่กัน นี่ได้มาเจ็ดต้นเดี๋ยวก็จะทำการย้ายกระถางเข้าเป็นแบบกระถางสวยๆนะฮะมาแล้วก็ต้นกระบองเพชรทั้งหมดที่จะตั้งชื่อนะครับผมแน่ แน่ แน่ซื้อนี่มา บับป้ายชื่ออันไหนคือต้นแรกดีให้เลือก
ต้นใหญ่นี่เลย
นี่
น้องอยู่มานานละ
อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผมพิมพ์ชื่อกันมาเลยว่าอยากให้ชื่ออะไรเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดต้นที่หนึ่งก่อนต้นที่หนึ่งนี่ต้นที่หนึ่งนะ ต้นที่สองมาต้นที่สอง นี่ต้นที่สองพิมพ์ตั้งชื่อมานะ
ดอกเขากำลังจะออก
ตั้งชื่อแบบว่าหนึ่งชื่อกรูดอะไรเงี้ยสองชื่ออะไรก็ว่านไป
ดอกจะออกแล้ว
อันนี้หนึ่ง สองดอกไข่ออกกันด้วย สองนี่เบอร์สองเบอร์สามมา เบอร์สามอันนี้ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีไปเบอร์สี่เบอร์สี่โอ้นี่ ธรรมดาธรรมดานะเบอร์สี่นะ เบอร์สี่ไป เบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้านี่ก็เสี่ยงมากเลยนะที่จะตายแต่ว่ารอดไปได้ไปเบอร์หก นี่นี่สวย เบอร์หกเบอร์หกไปต่อไปเบอร์เจ็ดมาเรื่อยๆเลยเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแล้วไปเบอร์แปดเบอร์แปด นี่เบอร์แปด อุ้ยนี่สวยว่ะชอบว่ะเบอร์เก้ามาเบอร์เก้าอุ้ยน่ารักเหมือนสัตว์ประหลาดเลย มีเขาด้วย นี่ เบอร์สิบเบอร์สิบนะฮะตั้งชื่อกันมาได้เลยต่อไปเบอร์สิบเอ็ดนะฮะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรน่าจะเป็นกุหลาบหินนะต่อไปเบอร์สุดท้ายเบอร์สิบสองหัวแดงหัวแดงหัวแดงเออ ครบแล้วทั้งสิบสองต้นตั้งชื่อมาได้เลยนะฮะตั้งชื่อเรียงมาเลยหนึ่งชื่อตึ๊ดๆสองชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะเขียนใส่นี่ไว้ให้นะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปลงเพจให้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปแชร์เข้าไปอะไรกันด้วยนะครับที่เพจ PP Lazyyy นะจ๊ะก็ที่เหลือก็เหลือเป็นการย้ายบอนเข้ากระถางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซื้อกระถางมาพอดีนะ คิด ซื้อมาเผื่อปะ
ไม่ได้ซื้อเผื่อก็คือแบบกระถางเก่าก็มีอยู่แล้วก็จะแบบจัดจัดให้มันสมดุลกัน
อ๋อ โอเคแต่วันนี้ไม่ได้ปลูกเพาะเมล็ดนะเดี๋ยวค่อยวันหลังเราขยันก่อนเพราะเมล็ดมันอยู่ได้นานมันไม่ได้หมดอายุง่ายๆถุงนึงไม่กี่เมล็ดประมาณ
ว่าง เขาไม่ได้บอกนะ
น่าจะพันนึงอะร้อยพันนึงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจัดของเข้าโรงเรือนนะครับผมไป ตอนนี้กำลังเรียงของเข้าโรงเรือนแต่ว่ามีเด็กคนหนึ่งแอบมองอยู่อะไร
ใช่ใช่
เดิน
ออกมาไม่ได้นะเป็นหวัดอยู่ดูนะ <laughs> ออกมาไม่ได้เป็นหวัดอยู่นะมูกยังไหลอยู่เลยดูทำดูทำ เออ โอเคเดี๋ยวแม่ไปเลี้ยงต่อก่อนนะอยู่ในนี้นะ นี่นี่นี่ <laughs> โอเค
ป่ะเราไปเรียงต่อกันนะเอาข้าวหมดเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
ไป
ไป
ถือไป
ตลกเลยนะ
นี่ต้นยิปโซที่ซื้อมาแขวนหน้าโรงเรือนนะฮะปึ๊บ ปั๊บ
นี่ก็ไอชั้นเนี้ยมันจะเป็นชั้นของตัวจิ๋วๆไออันเนี้ยนะ
ชั้นอนุบาล อืม
มันเป็นมงกุฎเขาเรียกว่ามงกุฎใช่ปะลุ้นด่างนะตอนซื้อมา
อืม อ่าฮะ
ใบนี้ยังไม่มีนี่เพิ่งแตกออกมาสวย
อ๋อ โอเคแล้วพวกนี้ไว้ไหนชั้นสองแล้วกัน
เอาไว้ชั้นนี้ก่อน
อันนี้ก่อนโอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเป็นนู้นเปลี่ยนนี้ให้ดู
อ่าฮะ
สวยๆ
อัน
นี่อันนี้เนี่ย
แอฟโฟรมากอะที่ที่ไม่ได้เอาไปไปตั้งชื่อเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ซ้ำกันนะฮะก็เลยไม่ได้
นี่นี่
ไม่ได้ให้ตั้งชื่อตัวนี้ที่บอกอะว่าเอาอันนี้เด็ดใส่ดินแล้วก็ขึ้นได้เลยนะฮะเป็นตัวแบบตัวแม่ตัวแม่
ใช่ นี่ก็คือลูกของเขาหมดเลยนะเนี่ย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 
ใช่ ลูกๆเขาหมดเลยผลผลิตหมดเลย
ใช่ อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้แล้วมาได้ยังไงไม่รู้งงมาก
ของใครวะ
นั่นสิ
อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปขนของมาข้างในนะครับเป็นวันว่างๆของผมที่ได้หยุดงานนะครับผมไอ้พวกohanaก็เหลือเกินนะพวกเพื่อนๆผมเป็นวันเป็นปีเป็นชาติไม่ลงรูปไม่อะไรกันแม่งไปเที่ยวทีเดียวโอ้โหลงรูปลง story กันให้แบบว่าอิจฉาบอกตรงว่าอิจฉาไปเที่ยวกันแต่ผมหยุดงานแล้วผมไม่สบายนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไปติดเพื่อนนะปล่อยมันสนุกกันไป <laughs> อ่าลำเลียงเด็กๆเข้ามาในโรงเรือนนะฮะ อืมไปหมดยัง ออกไปเอาอีก
หมดแล้วค่ะ
อ่ะ
หมดแล้ว
โอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับผมวันว่างๆที่ลางานนะก็มีเท่านี้แหละก็อย่าลืมนะตั้งชื่อน้องๆทั้งสิบสองคนด้วยใช้คำว่าคนเลยเหรอ
ใช่คำว่าเขา
แต่เรียกไอเปอร์เป็นตัว <laughs> ให้น้องๆทั้งสิบสองต้นด้วยนะครับผม อุ้ยมี่ไม่มาทำร้ายต้นไม้อย่างเงี้ยฮะ
น้องเกี่ยวแขน
มี่ทำร้ายต้นไม้ว่ะเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะให้เด็กๆได้พักผ่อนกันนะครับนี่นี่นี่เริ่มเข้ามาแล้วขอบคุณต้นไม้จาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
จำภาพวันนี้ไว้นะว่ามันมีแค่นี้
ใช่จำภาพไว้อ่ะนะเราอย่ามาเด้ให้ดูทั้งโรงเรียนก่อนนี่วันนี้มีเท่านี้วันถัดไปนะครับผมจะเหลือแค่ต้นเดียว <laughs> เยอะนะเรา
นี่อันนี้คือหน้ากากฟาโล
นี่นะลูกรักอันนี้ลูกรักเลยนี่ลูกรักเลย ส่วนกระบองเพชรแน่นอนว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ย จริงๆเรามีต้นเดียวเนาะอันเนี้ยเนาะอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่มผลผลิตเข้ามาเป็นนี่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 แล้วก็ตัวนี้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 นะครับผมมันเพิ่มผลผลิตได้เรื่อยๆเราต้องดูแลมันดีๆหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้เนาะก็คนที่ดูแล้วไม่ได้ไลค์ไม่ได้แชร์เอ้ยไม่ได้แชร์ไม่ได้ไลค์ทั้งแท้อย่างดีนี่อย่างเงี้ยแล้ว <laughs> อยากให้ทำคลิปแบบไหนครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมสำหรับคำคมปิดท้ายวันนี้นะครับก็คือที่ต้นกระบองเพชรไม่มีใบ เพราะว่าผมเด็ดครับผมเพราะว่าผมเด็ดครับผม เออเข้าเข้าท่า ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนมาเก็บของแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายรู้ไหมคำคมของพี่คืออะไรตอนปิดท้าย
อะไรอ่ะ
ที่กระบองเพชรไม่มีใบเพราะว่าผมเด็ดนี่ ไม่ดีเหรอ่ะ
ฮะ
ไม่ดีเหรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ดีก็ดีไง
เซ็งเลย
ผมเด็ด
บ๊ายบาย ไปแล้ว